ต่อไปเป็นสูตรที่ห้านะคะ สูตรที่ห้าแล้ว สูตรที่ห้าเป็นเรื่องของดิฟผลคูณ ดิฟผลคูณนักเรียนท่องสูตรไปนะคะ ก็คือ หน้าดิฟหลัง บวกหลังดิฟหน้า นะคะ หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า นะคะ ตัวนี้คือหน้า ตัวนี้คือหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าดิฟหลังบวกหลัง ตรงนี้ต้องเป็น g ใช่ปะ อ่า หลัง ดิฟหน้าตามสูตรเรานะคะ ทีนี้ใช้ยังไงเหรอหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า นะ นักเรียนก็มากำหนดให้ไอเนี้ยคือ หน้า ไอ้นี่คือหลังฟังก์ชัน gx ของเราเราจะหาอนุพันธ์ใช่ไหมนะคะ g อ่า อนุพันธ์ของฟังก์ชัน g นะคะ หน้าดิฟหลัง หน้า ดิฟหลัง ดิฟหลังนะคะ ดิฟหลัง ก็คือ x กำลังสอง บวก x บวกหนึ่ง อ่ะ บวกด้วยหลัง x กำลังสอง บวก x บวกหนึ่ง ดิฟตัวหน้า ดิฟตัวหน้า สอง x กำลังสี่ บวกหนึ่ง อ่า ทีนี้ นะคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้ามันไม่ได้ทำอะไร นักเรียนลอกมาค่ะ ดิฟตัวหลัง ดิฟตัวหลัง ดิฟมาได้เป็น สอง x บวกหนึ่ง นะคะ บวกด้วยตัวหน้าไม่ต้องทำอะไรลอกมา ทำการดิฟตัวหลัง ดิฟตัวหลัง เอาเลขชี้กำลังเอาลงมาเป็น แปด นะ x กำลังลดลงหนึ่งเหลือ สาม ดิฟค่าคงตัว มีค่าเป็น ศูนย์ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ศูนย์ครูไม่เขียนเนาะ อ่ะ ครูก็ได้มาแค่นี้นะคะ แล้วทีนี้ x มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ที่ x มีค่าเป็น สอง ใช่ไหม นักเรียนก็แทน สอง ลงไปไงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สอง คูณ สอง ยกกำลังสี่ บวกหนึ่ง คูณด้วย สอง คูณ สอง บวกหนึ่ง บวกด้วย สอง ยกกำลังสองบวกสองบวกหนึ่ง คูณด้วย แปด คูณ สอง ยกกำลังสามวงเล็บปิดเนาะอ่ะ ก็จะได้เท่ากับนะคะก็จะได้เท่ากับ ตรงนี้ สอง ยกกำลังสี่มีค่าเป็น สิบหก สิบหก คูณ สอง เป็น สามสิบสอง สามสิบสอง บวกหนึ่งเป็น สามสิบสามอ่ะเก็บไว้ก่อน สามสิบสาม สามสิบสาม คูณอยู่กับ สอง สอง เป็น สี่ บวกหนึ่งเป็น ห้า คูณห้าเนาะ บวกด้วยอ่ะสองยกกำลังสองเป็น สี่ เป็น หก เป็น เจ็ด ได้ เจ็ด นะคะ คูณอยู่กับ สอง ยกกำลังสามมีค่าเป็น แปด แปด คูณ แปด เป็น หกสิบสี่ อ่า หาผลคูณนะคะ สามสิบสาม คูณ ห้า สามสิบสาม คูณ ห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบสาม คูณ ห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ อืม คำตอบคือ ร้อยหกสิบห้า บวกด้วย เจ็ด คูณ หกสิบสี่ เจ็ด คูณ หกสิบสี่ ได้เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะ สี่ร้อยสี่สิบแปด มีค่าเท่ากับบวกกัน นะคะ บวกกันได้เท่ากับ หกร้อย สิบสาม นะ